สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเชฟข้างถนนนะครับ แล้วก็ร้านเฮียบอยขายทุกอย่างนะครับ วันนี้บอยกำลังจะมาส่งสินค้าที่จุด drop สินค้า Lazada หรือว่า LEX นะนี่นะครับ ก็สินค้าเนาะมีคนสั่งแป้งปาท่องโก๋สำเร็จรูปนะครับ ใครที่สนใจ สั่งแป้งปาท่องโก๋สำเร็จรูปนะครับ สูตรปาท่องโก๋อารมณ์ดีนะครับ ก็คือสูตรของบอยเองนี่แหละนะครับ ก็สามารถสั่ง ซื้อได้ที่ใต้ลิงก์ คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวบอยจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada นะครับ เรามีอยู่ 2 สูตรนะทุกคนก็จะมีสูตรปาท่องโก๋กับสูตรเปาหวานนะครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกกันดู แล้วก็ลองเอาไปทำแล้วก็ กลับมารีวิวให้บอยกันบ้างนะว่าทำแล้วอร่อยไหมนะครับ ตัวสวยหรือเปล่า มารีวิวให้บอยกันนิดนึงนะครับนี่นะครับ สินค้าของบอยนะทุกคนก็แพ็คใส่กล่องเรียบร้อยนะครับห่อกระดาษ bubble ให้เรียบร้อยนะครับ ในนี้มีแป้งมีอะไรให้เรียบร้อย ทุกคนมีเยอะนะบอยมาส่งเยอะมากๆเลยนะครับนี่ทุกคนมีกล่องใหญ่อีกนะนี่นะครับ อยู่ด้านนี้นะ ก็เยอะนะครับ เดี๋ยวบอยจะลงไปที่จุด drop นะครับ จุด drop อยู่ด้านหลังนะครับนู่นนะทุกคนตรงนู้นตรงนู้น นะครับ เดี๋ยวบอยจะลงไปที่จุด drop นะครับ เอาสินค้าไป print tag ติดก่อนนะครับ เพราะว่าบอยไม่มีเครื่องปริ้นเนาะก็ใครสนใจแป้งปาท่องโก๋สำเร็จรูปนะครับ แล้วก็ปาท่องโก๋สูตรซาลาเปาหวานนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้ใต้ลิงก์คลิปวิดีโอนี้นะ เดี๋ยวบอยจะแปะไว้ให้นะครับ กิโลละ 79 บาท ส่วนสูตรเปาหวานอยู่ที่ 89 บาท นะครับ ฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์เล็กๆ น้อยๆของบอยด้วยนะทุกคนก็ ออเดอร์ปังมากๆเลยนะครับ ลูกค้าสั่งกันมาเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะทุกคนก็ยังไงก็เข้ามาพูดคุยกันบ้างเนาะมาทักทายกันบ้างในแฟนเพจอะไรอย่างเงี้ยอย่า บอยก็จะแบบพยายามไลฟ์พยายามจะ เป็นมิตรกับทุกๆคนนะ มีตัวตนแสดงตัวตนอยู่นะครับบอยส่งจริงนี่ทุกคนเนี่ยเห็นไหมบอยมาส่งสินค้าจริงๆนะ ทุกคนก็ฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ ก็ ถึงจะ ไม่ได้ยอดขายแบบว่าถล่มทลาย แต่ว่าบอยก็ใส่ใจนะครับ กับสูตรปาท่องโก๋อารมณ์ดีของบอย แล้วก็ มีความภูมิใจเนาะที่ได้ มอบความอร่อยให้กับทุกคนที่นำสูตรไป ไม่ว่าจะเป็นเอาไปทาง ลองทานเล่น หรือจะลองเอาไปแบบ ขายทำขายบอยก็ยินดีเนาะยินดีดูแลทุกคนนะครับ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากอุดหนุนด้วยนะ อย่าลืมไปสั่งซื้อนะ มีลิงก์กดให้นะครับทาง Shopee ทาง Lazada เลยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้บอยก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ